หมีดำ หมีดำกินข้าวอร่อยไหมลูก หืม ไหนดูตาสิ ผมตาบอดครับ ผมตาบอดพ่อแจ็คก็เลี้ยงดีดีพ่อแจ็ครักมาก แม่ป๊อปปี้ก็รักมาก ทำไมข้าวเขาไม่ค่อยมีเนื้อล่ะลูก หรือกินเนื้อหมด
สับตับสับ
โอ้ยหมีลูก
หมาไอ้เครื่องในให้ครับ
เนอะจะออกข้างนอกไหม มองไม่เห็น เออเอาให้เขากินเยอะๆ โอ้ได้กินไก่ อ๋อ ไก่มันขาวเหมือนข้าวก็เลยมอง ยายก็มองไม่เห็นเนาะ หมีดำ เอ้าหมีดำอีกตัวหนึ่งจะเข้าไปละ กินลูก สงสารจังเลย ตาบอด ตัวนี้ตาไม่บอด ตัวนี้ตาไม่บอดอย่าไปแย่งกันนะ เนี่ย ไปแย่งน้องละ ไปออกไปลูก ไปไปไปอย่าไปแย่งหมีเขา ป๊อปปี้ร้องเรียกเขาออกไปไอ้ตัวโต แท็บเล็ตใช่ไหมออกไปแท็บเล็ตอย่าไปแย่งเขาลูกเขามองไม่เห็น
มาได้เลยมา
อ่ะกินต่อเลยลูกขาเขาก็รู้สึกว่าขาเขาก็เสียขาหนึ่งเนาะ
ผ่าตัดดามเหล็ก
พอดามเหล็กเหรอ เอายังไม่ไปเอาเหล็กออกเหรอ
ไม่
นี่ทำไม
ขาข้างที่มันยกขึ้นนะ
เออตอนนั้นเขาเป็นอะไรนะขาเขาแม่
ยายก็ออกค่าผ่าตัดให้ 12,000
รถชน
โอ้รถชนอ๋อตาบอดออกถนนรถชนก็เลยไปดามเหล็ก
ใช่ตาบอดออกถนนรถ
อ๋อยายก้อนเหรอเป็นคนออกค่าผ่าตัดให้โอ้ยเนาะ
ค่าผ่าตัดแล้วก็ดามเหล็ก
ตอนนี้เขาไม่ออกถนนแล้วใช่ไหม
ออกแต่มันรู้จักเขาใช้กลิ่น
รู้จักฟังเสียงรถใช่ไหม
ใช่เขาใช้
เป็นไงลูกโอ้ยตาไม่เห็นเลยตา เขาจะ โตลูกโตโต จะพ้นกระบอกตาออกมาละตาเขา
เกือบตายสองครั้งแล้วนะตัวนี้
ใช่เกือบตายหลายครั้งแล้ว
อ๋อเกือบตายหลายครั้ง เขาก็น่าสงสารเนาะไปตาม
เป็นหมาที่โตเกิดมาไม่กี่เดือนก็เป็นโรคหัก
อ๋อมีแต่ป่วยเหรอหมาตัวนี้
แต่มันก็มีชีวิตรอดมาเป็น10 ปีตัวนี้
เออเนาะแต่เขาอ้วนเนาะ ก็เลย เขาขี้ใส่ในบ้านไม่อยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่ขี้ไม่เยี่ยวใช่ไหม
เวลาเขาอยากออกเขาก็จะเรียก
อ๋อเรียกเป็นใช่ไหม
เรียกเป็นมา
อ๋อเอ้า